เราจะตกบ่พี่น้อง เบิ่งว่าเถาะ สุดยอดแล้วเราเนี่ย ฮะ เราจะตกบ่ เนี่ย เซฟตี้บ่ต้องมีนะครับ เอาแบบ สดๆ เลยเนี่ย เอาทาสีอยู่เนาะ เราอย่าหน้ามืด แต่พัดตกลงมานะ เนี่ย เนี่ยครับ บ้านหลังนี้เขาเจ้ารีโนเวทอยู่นะครับ ถ้าจะเฮ็ดเป็นห้องเช่านะครับเนี่ย เบิ่งรถ